ให้นอนต่อไปสัก
ไม่เอากูตื่นมาเข้า
โอ้โหลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
กูตื่นมาเข้า Google อะ Google Chrome
เพลงมันลิขสิทธิ์ประมาณ
กูยังไม่เข้าเลยมันหน้าโหลดเนี่ยกูไหวไหมไม่รู้นี่ มีความมินิมอลนะ
โอ้โหมาเซิร์ฟ ping สองสองร้อยอ่ะโอเคหายละ
ครับ
ไง
Hello my friend
พายุเพื่อนยากของกู
มันก็เป็นภาษาไทยอยู่ไอ้เหี้ย
อืม
เอ้า
เพื่อนพ่อมึงดิไอ้สัตว์หวังเงามาทำไมเนี่ย
กูแค่อยากลองวิชาใหม่กูหน่อยว่ะ มึงน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะเว้ย
แล้วมึงจะมาลองกับกูทำเหี้ยอะไรวะมึงก็ไปลองกับสัมภเวสีเหมือนที่มึงเคยทำดิไอ้หวัง
กูก็อยากลองวิชาใหม่ไง พายุ
อะไรเยอะ
เอ้าแล้วมึงจะมาลองกับกูทำไมวะไอ้เหี้ยหวังเดี๋ยวมึงเจอกูก่อนนะหวัง
เนี่ย
มึงหุบปากซะไอ้สัตว์แล้วฟังกู ถ้ามึงไม่อยากตายแล้วก็นะ กูให้เวลามึงเลย หาทางออกก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน ถ้ากูคำนวณถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะเหลือเวลาอีกสามสิบเอ็ดนาที
อืม
หืมไอ้หวังไอ้เหี้ย
อันที่จริงมึงเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะ เร็วเข้านะ ห้าสิบแปดวิ ห้าสิบเจ็ดวิ ห้าสิบหกวิ
เปิดไม่ได้
jump scare jump scare กูต่อยแน่ไอ้เหี้ย
ห้าสิบห้าวิ
อะไรวะ
โหยหวังไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่กูชอบเกมอะฮะ
ไปได้เหรอ ออกออกจากคลินิกก่อนเวลาห้าโมง อืม ห้าโมง อะไรอะห้าโมงครึ่งอะไรอะ
ก่อนห้าโมง
อ๋ออีกครึ่งชั่วโมงไง
คุณมีเวลาสามสิบนาทีออกจากคลินิก
เอาเนี่ยเนี่ย เอ้ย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  ไฟนำทางทุกสิบนาที แสงทุกดวงที่สีแตกต่างไป กดจีเพื่อปิดคุยเลยกูเล่นในคอมเอ้ยกูเล่นในโทรศัพท์ มึงตามมึงตามแสงมึงเห็นใช่ไหม มันไม่มี stamina เว้ย เฮ้ยโอ้ยมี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 มันหอบมันหอบ
มึงเดิน warp จัดเลยแล้วมันเราเซิร์ฟมัน ping ดิเกมมัน ping
กูน่าจะ ping ไม่เกี่ยวกับอะไรหรอกอ๋อแล้วเข้าอย่างนั้นยังไงอ่ะของตรง
โอ้ชอบว่ะเกมไทยนะ ชอบเสียงภาคเว้ย มันห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ความมินิมอล ห้องน้ำมันเข้าตรงไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ยมาพาเดินมั่วอีกแล้ว ห้องไฟฟ้านี่ป่ะ
เฮ้ยใครเคาะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะดูโรดเลย มันบอกว่า I have no idea ฉันไม่รู้ว่าฟิลอยู่ที่ไหน
รหัสผ่านถูกฝากไว้ใกล้จุดรับยา จุดรับยาตรงไหนอ่ะนี่เหรอ อ่านไม่ออก
ไหน อะไรอ่ะ
จุดรับยาจุดรับยา
สายไฟมันเชื่อมอะไร
จุดรับยา
ไม่ได้ไงจุดรับยาไม่ใช่เหรอ
นี่ไงสามหนึ่งสามเก้าสองสี่สามหนึ่งสามเก้าสองสี่
สามหนึ่งสามเก้าสองสี่ อุ้ยเกมอัพอะไรเฮ้ย
สามหนึ่งสามเก้าสองสี่
มีอะไรวะ
กุญแจ
เฮ้ย กระดาษอ่านเลย
อ่านการ์ดโอ้อ่านไม่ออก
บอกว่า
เก็บกุญแจ
อ่านไม่ออกเก็บ
รีบไปกันเถอะ กี่โมงแล้วเนี่ยว่าออกไปต้องเจอแน่ไม่บอกเวลาคุณด้วย
มันมี stamina ไหมวะ
ไม่มีไม่มี
แต่มันหอมเลย
แต่มันหอบเลยเสียงหอบ
มันเป็นอินเตอร์ชิลินวะ
เดี๋ยวนะมันมีสองอันไม่ใช่เหรอ ผมขออนุญาตตัดกันเลยแล้วกันว่ามันนั่งหาฟิวกับกุญแจไปในยี่สิบกว่านาทีกว่าจะเจอ โอ้โห หานานชิบเป๋ง
กูว่าหมดแล้วเนี่ย
ไป
อุ้ย
อะไรอะไร
ไม่มีอะไร
นี่หาพ่อมึงอ่ะ
อยากเล่น
เย้
อืมกลัวเหรอวะไปทำตัวเป็นเด็กดิ
โอ้ยมันเรียนตามกูต่อแตกต่อแตะอยู่ในที่นี้
ก็ไม่รู้จะไปไหน
แล้วกูเปิดกันขอเปิดกันขอเปิดกัน
เอาเดี๋ยว
ถ้ากูไม่ได้กูจะได้พร้อมหนีเสมอ
คุย
โอเคเยี่ยมของกู
อีมาอยู่ด้วยกันก่อน
อะไรมึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไรมึงกลัวอะไร มึงป๊อตที่อะไรทำตัวเป็นเด็กดิ
อุ้ย อุ้ย
ตัวเหี้ยอะไรจะไปพูดกับแม่มึงไหมล่ะหนีไปล่ะ
อุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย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  เย็นมาจะเย็นมาจะเย็นก่อนมาหยุดก่อน
ทำไมเสียงวันเนี้ยน่ะ เสียงลุ้นยังอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรไล่อ่ะเสียงนี้คนอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรฟังตาอุ้ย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 ไม่เอ็มอ่ะไม่เอ็มอ่ะไอ้เหี้ยแม่งลอยออกมาอุ้ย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 ปีดหาแม่มึงอ่ะ
อุ้ย เราจะไปยังไงแล้วเราจะไปยังไง
อย่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รู้ไม่รู้ประตูน่าจะเปิดแล้วประตูน่าจะเปิดแล้วประตูน่าจะเปิดแล้วเอ้ยเอ้ยแม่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 ไม่เอาแม่ไม่เอา
เปิดเหี้ยอะไรล่ะ มันตามมาไหมพี่บ่าว
ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็น
มันหายไปแล้วนี่ไง
ดูดิมันอยู่ โอ้ มึงรู้ไหมหัวใจกูเต้นโคตรเร็วอ่ะ
ยังไงข้างในมีคัทเอาท์อยู่มีฟิวอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเวลามันก็จับหลอกพวกกู
สรุป เส้นฟางสุดท้ายคือเราต้องเราต้องจู๊กกับไอ้นี่อยู่ดีเว้ย
มันจะเข้าไปไง ดูก่อนดูทักดูตอนมันเดินกัน มันจะเดินแบบไหน
กูมันไม่เดินมันลอยกูเห็นมันลอย
เออแล้วก็ดูอ่ะมันจะเดินแบบนั้นดู
แม่งลอยออกมาหน้าประตูกูปิงปิงยังเห็นอ่ะมึงเชื่อไหมตอน
เดี๋ยวมันจะเดินตรงนี้อ่ะแล้วไปถึงตรงไหนถึงตรงไหน
เฮ้ยเรามาดูฝั่งซ้ายนี่ปะล่ะนี่นี่นี่ตรงนี้ก็ใกล้ตัวสุดเรามันจู้ไกลเรามันมันไกลเราสุดด้วยถ้าเราอยู่ฝั่งซ้ายในเกมเกมหรือตรงนั้นมันก็ไม่เห็นเกม เราดูทางนี้เราดูทางนี้ตรงนี้สิ เพราะว่าทางออกทางออกตรง refill ตรงนู้นมันไกลกว่าไง เราเลยรู้ว่ามันจะไปทางไหนจะไปหาเราหรือจะไปหา
อ๋อ มันอยู่ถึงแค่ตรงนั้นประตูตรงนู้น โอเค
แล้วเราจะทำยังไงอะ
เข้าไปเลยมึงกลัวอะไรอ่ะ
ความจริงเราควรในนี่หรือเปล่าเราควรรีบเข้าไปหยิบแล้วเราก็รีบเดินออกมา
โอเคมึงหยิบนะ
เลยให้ไวเลย
เออ เออ
กูปิงจัดอะ
เออเออ
ไม่ไงไอ้สัตว์กูบอกแล้ว
มันมีอะไรอ่ะ
มีอะไรมีมีดมีมีดกูเองกูกูเองกูกูเองเอ้าไอ้เหี้ยมึง
ติดติด
เฮ้ยมันมามันมามันมามามา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิมไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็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 ว
ใครได้มีดใครได้มีดใครได้มีด
มึงอ่ะได้มีดกูไม่ได้เอามาด้วยมึงโอ้ยคนเอาไปไง
ใช่แต่มันแต่มันหยิบได้ทุกคนนะเว้ย
เออมึงเอามาแล้วเหรอของมึงกูไม่ได้หยิบมาด้วยมึงบอกมึงคนเอาไม่หยิบ
กูหยิบมายังวะ เอามีดทำไร
ฟันนี่เปล่าหรือฟันนี่ป่ะ เตือนเหรอ
ไม่ได้
หายแล้วอะไรอ่ะ เราเข้าหลังผีเราเข้าหลังผี บอกมึงคุยมึงคุยอะไรตายดิโง่
สายเปลี่ยนเป็นสีเขียวยัง
ไม่เป็นไรไม่ใช่อะไร อ๋อกูพันยา
เดินมึงเหลือหกไอ้นี่มึงหิวกูได้ปะ กูตายแล้วเนี่ยเพื่อน
ต้องปิดประตูเฉยเลย บ๊ายบายนะ
กูดูไม่ได้กูดูมึงไม่ได้
กูจะพามันกลับเอง เหลือห้านาที
พากูกลับยังไงเลยไอ้เหี้ย
เกมมันกระดุนเราระทึกลื่น โอ้ยตกใจหมดเลยเว้ย fuck fuck กูรอดแล้ว วิ่ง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  อ้าว
อ่ะ bad ending
อ้าว
คุณพายุ
หืม
คุณพายุคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ ว่า ว่าไงเหรอ
มีอะไรหรือเปล่า
อะไรอย่าเพิ่งกดอะไรมั่วนะกูยังไม่เข้า
แสงจะกลับบ้านแล้วค่ะ
โอ้ได้เลยครับ
คุณพายุอย่าลืมบอกเรื่องน้าเดือนให้คุณแม่รู้นะคะ
ได้เลยครับผม
อ่าโอเคโอเค เออ แสง กลับบ้านเถอะนะ ตอนเนี้ย
ครับ
สวัสดีค่ะ
กูไนท์ครับสวัสดีครับ
เชี่ยแม่กูต้องอารมณ์เสียแน่เลยว่ะ
มันมันเขียนว่าหนึ่งทุ่มยี่สิบเจ็ด
ไม่มีของกูไม่มีด้วยเหรอ
ของกูมันขึ้นเมื่อกี้
อืม
คืออะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
หาหาแม่มันบอกให้เราหาแม่ อีกเปิดห้องอีกบ้านนึงเปล่านู่นอ่ะ
ไม่แน่ใจเนี่ย
มานี่มานี่ กูว่าเข้าไปไม่เจอแม่เชื่อกูไหม ส่องก่อน ไม่มีอะไรเข้าเลย
แสงอยู่เนี่ยครับแสงพี่มาหานะคะแสง
มันบอกให้เรา
โอ้โห
โอ้โห
ปิดเลย เฮ้ยบ้านขังกูที่บ้านขังกู
กูไม่ทำคุยปิดเองเปิดไฟเข้าไปเปิดไฟดิ มันมีอยู่ห้องเดียวปะ เกมมันห้องเดียวเกม
แม่แม่
อุ้ย
อืม
พอดีนะเนื่องจะมาขอยืมตังค์แม่อะ
ห้องนี้ไม่ใช่เหรอ
แม่จะให้หรือเปล่าล่ะ
โอ้ย ไม่โว้ย
อ้าว
ฝากบอกน้ามึงไว้เลยนะ ว่าถ้าไม่คืนของเก่าภายในวันพรุ่งนี้
อันนี้ เอไอละ
มันเจอกูบุกบ้านแน่
<laughs> โอเคโอเคครับแม่
โอเคครับแม่โอเคครับ
เดี๋ยว ผมบอกนะแกให้
กูต้องกลับไปใช่ไหม
กูบัก
กู
เออ ดูมิดโฮม
เออเชี่ย แสงแสงจะเป็นอะไร
แสง
โอ้โอ้ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
แม่มาดูแสงหน่อยแสงเหี้ยเชี่ยแสง
อุ้ยอุ้ยเกมอุ้ยแสง
แสง
แสง
แดงแสง
แส
เกมไม่ออกจากบ้านเลยไอ้เหี้ย
ง เฮ้ยเฮียกูไม่ชอบเสียงสวด น้องกูหลอนน้องกูจะนอนไม่หลับน้อง เฮ้ย
อีมันไปโหลดตามแม่มันนี่แหละ
กูจะนอนไม่หลับ โอเค
เออ
อุ้ย
แส
น่า
อันนี้
ง
กลับไปก่อนเถอะออน
เปล่าอันนี้เปล่าอุ้ย อุ้ย อุ้ยออนนี่เปล่าอันนี้ออนเปล่าครับ
กลับนะพี่
ออนออนอย่าเพิ่งไปออน
รีบกลับมานะลูก
ออน อยู่กับพี่กันสิออน
ตอนนี้มันดึกแล้ว
โอ้แม่คุณโนเสกโลโซไอ้เหี้ย
อุ้ย กดแม่งเอ้ยออนออน
โมเดลหลุด
ออนออนน้ำสแกร์กู
เฮ้ยนี่ไงท้าวคือมัง มังครับมัง มัง
สวัสดีครับหลวงพ่อ
คือ หลวงพี่พอจะให้ศีลให้พรผมสักหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อแล้วสวัสดีครับหลวงพี่
โยม ต่อจากนี้จะทำอะไร ขอให้โยมยึดมั่นอยู่ในสติ ไม่ว่าเรื่องที่โยมเจอนั้นจะเลวร้ายแค่ไหนเนี่ยนะ โยมต้องใช้สติ แก้ไขปัญหา ห้ามใช้อารมณ์เด็ดขาด โยมจงระวังอย่าผิดศีลห้า โดยเฉพาะข้อที่หนึ่ง ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
เออ
ผมต้องเจอเรื่องร้ายจริงๆเหรอครับหลวงพี่ งั้นผมขอกราบลานมัสการนะครับ
รีบเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งกูจะให้ดูเลย มึงมึงมาดูมึงมาดูมึงมาดูแสง
อืม
เหมือนนี่เลยอะอะไรนะไอ้ ไอ้ไอ้ปะปีอะอะไรนะอุ๊ยอะไรอะกดได้ด้วย
อ้าว
กดดูเลย
มามันทำอะไร
แสง
แผง
จนถึงตอนนี้ พี่ยังไม่รู้เลย
อืม
ว่าแสงเป็นอะไรตาย หลับให้สบายนะแสง
อืม อืม
ออกเลย เราเสร็จแล้วก็ป้า
อะไรอ่ะ
โอ้โห ก็บอกให้เราออกจากวัด โอ้โห เกม กดกลับโดยไวเลย
เมื่อกี้อยู่เสียงเพลงวิ่งเร้าใจ เอ้า อะ ฮะ ฮะ
หรือว่า เดี๋ยวขอไปดูชื่อตอนใหม่ดิ
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือผู้สร้างเลยนะ
<laughs> ยังไงวะ กูจือกันแล้วก็งงสถานการณ์กูหลุดเลยเฮียอะไรอ่ะ